สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับเข้ามาสู่คอร์สตัดต่อวิดีโอบนมือถือเครื่องเดียวกับ EP ที่ 30 แล้วนะคะ EP นี้นะคะเรามาดูวิธีทำที่ง่ายๆ แต่ว่าสะดุดตานะคะก็คือเวลาเราไปถ่ายรูปเดี่ยวๆภาพนิ่งมาเนาะในโทรศัพท์ของเราก็จะเยอะมากๆ แล้วเราจะมาทำเป็นวิดีโอให้มันเป็นภาพ ที่แลดูเคลื่อนไหวแล้วก็สะดุดตาให้มันสวยงามยิ่งขึ้น มันมีเทคนิคทำยังไงบ้าง ไม่ยากนะคะมาเริ่ม ขวางโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะ บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ เลือกสเกล 16:9 นะคะ แล้วเราก็มาที่คาเมราค่ะ ที่เราถ่ายรูปไว้เนาะก็คืออัลบั้มภาพของเรานั่นเองนะคะ ของเคตึงอยู่ตรงนี้นะคาเมราบางคนก็บอกว่าเป็นกล้องเนาะเป็นอัลบั้มนะคะ แล้วแต่เราเลือกภาพมาเลยค่ะนะคะ สัก 3-4 ภาพ 5 ภาพหรือแล้วแต่นะคะอยากได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ภาพที่เราประทับใจสวยๆเนาะเราไม่อยากให้มันหายไปเราอยากจะโพสต์ไว้ที่ YouTube หรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่นานเนาะภาพสวยๆของเราเนี่ยเราก็ตัดทิ้งเหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันเต็มไงคะ ได้ภาพมาแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกค่ะ เมื่อขีดเครื่องหมายถูกนะคะ เอานิ้วชี้มากดค่ะ ที่ภาพของเราแล้วก็เลื่อนมาให้มันได้สักภาพละ 9 วินาทีนะคะ9 วิเนาะอย่าให้มันสั้นไปนะคะ ประมาณ 9 วิ ถ้าเราชอบสั้นๆมันก็จะแลดูนิดเดียวนะคะ กดเครื่องหมายถูกแล้วก็เข้ามามีเดียค่ะเลือกภาพต่อไปนะคะ มีภาพไหนเอ่ยที่มันสวยๆถูกใจเราหน่อย อันนี้เป็นภาพของโคโรนานะคะ ก็ไม่ต้องคลิกถูกก็ได้เนาะมาสัก 9 วินาทีนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็มามีเดียเหมือนเดิมค่ะ คาเมล่าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูสัก 4 ภาพเนาะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ทุกอย่างใช้นิ้วชี้นะคะ <laughs> นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนิ้วโป้เท่านั้นเนาะนะคะ หรือจะใช้ทุกนิ้วมันก็จะเต็มหน้าจอไปนะคะมาอีกสักภาพหนึ่งค่ะ ภาพไหนเอ่ย ภาพลูกสาวไหม ภาพลูกสาวกับย่าก็ได้ นะคะ โอเคนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกค่ะนะคะ เพลย์ค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเราเอาหลายๆท่านเนาะทำภาพนิ่งมาทำวิดีโอแล้วอัพขึ้น YouTube เนี่ยมันก็จะนิ่งเลยนะคะ นิ่งสนิทเลยนะ จนกว่ามันจะเปลี่ยนเฟรมมานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมนิ่งสนิทเลยนะคะ ไม่ได้มีแสดงการเคลื่อนไหวเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ มันก็จะแวบๆตอนรอยต่อตรงเนี้ยนะคะ วิธีทำค่ะ เรามาตรงบวกตรงนี้ก่อนค่ะ รอยต่อตรงนี้ก่อนปึ๊บกดเลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพนะคะ มานี่มาตรงนี้ สมมติว่า ไม่เอาตัวนี้เอาการนำเสนอปึ๊บตัวนี้จะหลายแบบเนาะนะคะตรงระหว่างช่องว่างนะคะตรงเครื่องหมายบวกนะเปลี่ยนตัวไหนก็ได้ค่ะเอาหมุนก็ได้ กดหมุนก็ได้เดี๋ยวเรามาลองมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะคะ มาค่ะมันจะขึ้นมาเลยนะคะกดเอานิ้วชี้กดแล้วมันจะขึ้นมาเลยค่ะ ชอบตรงนี้ตรงการนำเสนอนะคะเอาหมุนอ้าวมันหมุนอีกแล้วไม่เอาหมุนไม่หมุนเอาตรงนี้โอเคนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะถึงจะเลื่อนได้เนาะกดเครื่องหมายบวกค่ะ เอาการนำเสนอเนี่ยชอบตรงนี้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะหลายๆอย่างนะคะ ซูมเข้าซูมออกก็ได้ค่ะจบแล้วนะคะ เพลย์ดูค่ะ มันก็ยังนิ่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตรงที่เราเปลี่ยนตรงแต่ละภาพมาต่อกันแค่นั้นค่ะ ถือว่าสวยไหมมันก็ยังไม่สวยนะคะเทคนิคทำให้ภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวทำยังไงนะคะง่ายๆค่ะมาเอานิ้วชี้มากดค่ะนี่กดนี้ขึ้นตรงนี้นะคะกดนี้ขึ้นสีเหลืองนะทุกอย่างถึงจะแก้ไขได้นะคะแล้วมาข้างบนค่ะเห็นสี่เหลี่ยม2สี่เหลี่ยมแล้วก็มีอักษรไหมคะเนี่ยนะคะกดขึ้นค่ะ กดขึ้นนะคะแล้วมันจะขึ้นสีแดงตรงนี้ค่ะแล้วเราก็เอานิ้ว ดูน้องการ์ตูนนะคะมาจิ้มที่ภาพของเรานี้ค่ะ เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะขยายออกเลยค่ะ ขยายออกเอามาฝั่งซ้ายก่อน เลื่อนมาเลยค่ะ เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะเลื่อนมาเราอยากให้เห็นโคโรนาตัวนี้เป็นโคโรนาเนาะชัดๆนะคะ เลื่อนมาแล้วก็ จากนั้นค่ะ เลื่อนมาแล้วก็เอายกนิ้วทั้งสองนิ้วออกมาเลยนะคะแล้วก็มานี่ค่ะเนี่ยตรงที่สีแดงไม่ขึ้นนะตรงนี้ค่ะเนี่ยนะคะคือภาพต้นกับภาพสุดนะคะแล้วก็เอามือมาตรงนี้อีกค่ะที่ภาพอีกแล้วก็เคลื่อนมาค่ะทีนี้เมื่อกี้เราไปฝั่งขวาแล้วเนาะทีนี้เราก็มาฝั่งซ้ายค่ะ เนี่ยนะคะเนี่ย เนี่ยนะคะขยายเลยนะคะขยายนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะอย่าลืมนะถ้าไม่กดเครื่องหมายถูกมันจะไม่เปลี่ยนอะไรให้เรานะคะลองเพลย์ดูค่ะเห็นไหมคะภาพของเราก็จะเคลื่อนแล้วใช่ไหมคะน่ะมันก็แลดูเคลื่อนนะ ดูภาพที่สองค่ะทีนี้ภาพที่สองถ้าเราไม่เคลื่อนอะไรมันเห็นไหมคะโคโรนายืนเฉยๆเลยค่ะยืนเป็นหุ่นเลยค่ะทีนี้เราก็มาจิ้มอีกค่ะมาจิ้มที่ภาพที่สองค่ะแล้วก็มาตรงนี้อีกค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าไอ้แพนและซูมนะคะ แล้วเราก็มาค่ะเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาเหมือนเดิมค่ะ หรือเราจะมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะแล้วแต่นะคะ แล้วก็เอามาค่ะดูตามน้องเหลืองแล้วก็มาจิ้มข้างล่างค่ะแล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะเมื่อกี้เราฝั่งไหนแล้วนะคะ โคโรนาเต็มๆหน่อยกดเครื่องหมายถูกนะคะอย่าลืมกดเครื่องหมายถูกนะถ้าเราได้ที่แล้วนะคะลองเพลย์ดูค่ะ เอาเลยต้อง play ตัวนี้เอา play ดูค่ะ เห็นไหมคะภาพก็จะเคลื่อนนิดนึงเคลื่อนกลับซ้ายกลับขวาก็แล้วแต่ ทำเร็วๆเลยนะคะภาพที่3เราอยากให้เร็วเราก็เร่ง speed เนาะไปดู EP ที่เร่ง speed นะคะ มันเล่น speed วิดีโอได้นะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะคะเห็นไหมเริ่มเคลื่อนแล้วง่ายจังเลยเนาะไม่ยากเลยนะคะทำดูไม่ทันก็ play ดูได้อีกนะคะเห็นไหมคะต่อไปมันยังไม่จบเท่านี้ค่ะมันยังสวยไม่พอมานี่เลยค่ะเข้ามาตรงนี้นะทีแรกที่เป็นฉากหลังเขาเรียก media นะที่เราเลือกภาพต่างๆนะคะเนาะแล้วก็ pan และซูมกดที่ตรงนี้นะคะต่อไปค่ะเราจะทำให้มันมีมิติก็ได้อีกเข้าที่ layer นะคะทีนี้หมดการฉากหลังแล้วนะ media ค่ะ media ก็มาที่ media อีกนะ media มันจะมีวาดเขียนอักษร overlay ต่างๆเนาะเรามาที่ media ที่เป็นรูปฟิล์มข้างบนรูปภาพนะคะทีนี้เคตึงนะคะได้ดาวน์โหลดนะคะเขาเรียกอะไรอะเหมือนเอฟเฟกนะเอาไว้เนาะนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเอฟเฟกแต่ไม่ใช่ฉากเขียวนะไม่ใช่การลบฉากเขียวนะคะมาดูที่ดาวน์โหลดไว้ค่ะดาวน์โหลดนี่คือดาวน์โหลดมาจาก YouTube นะวิธีการดาวน์โหลดก็คือคัดลอกลิงก์นะตรงแชร์นะคะแล้วก็ save from .net มันก็จะเข้ามาอยู่ที่ดาวน์โหลดของเราในกล้องของเรานี่แหละนะคะในอัลบั้มของเรานี่แหละเลื่อนลงข้างล่างค่ะที่มาดาวน์โหลดก่อนมันจะลงอยู่ข้างล่างนะคะ ไอ้ที่ดาวน์โหลดที่หลังจะอยู่ที่หลังนะคะเคตึงนี่ค่ะชอบตัวนี้นะคะจะเอาตัวนี้นะคะปึ๊บกดเลยค่ะ เขาให้ตกลงอะไรก็ตกลงนะคะตกลง แล้วมันก็ จะมาแล้วค่ะมาแล้วเนาะเราก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งข้างขวาเลยนะใครถนัดซ้ายถนัดขวาแล้วแต่ขยายเลยค่ะขยายอยากให้มันชัดเท่าไหร่ขยายเลยค่ะขยายจะสังเกตว่ามันจะดำทับภาพเลยนะอ้าวแล้วภาพเราจะไปไหนล่ะใจเย็นใจเย็นนะ <laughs> ภาพเราจะไปไหนไม่เห็นเลยแล้วก็ตัดฉากเขียวไม่ได้ด้วยไม่ใช่สีเขียวสีดำก็ไม่ออกด้วยนะคะใจเย็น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 ขยายขึ้น จะเอายังไงเอา แล้วแต่ค่ะไม่เต็มภาพก็ได้ครึ่งภาพก็ได้นะคะน้องเหลืองมาแล้วทีนี้เราก็เห็นฝั่งขวาไหมคะมีอะไรกันต่างๆเนาะเราเลื่อนขึ้นค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะคะมาตรงนี้ค่ะวงกลม2ห่วงเนี่ยถ้าของใครไม่เป็นวงกลม2ห่วงเขาก็จะเขียนว่าการผสมนะคะแต่ของเคตึงมันไม่เขียนเนาะเป็นวงกลม2ห่วงแบบเนี้ยค่ะคลิกเลยค่ะคลิกแล้วเราก็มากดตรงนี้ค่ะกดตรงนี้นะ overlay กด overlay นะคะ ตรงนั้นเป็นการผสมแล้วมากด overlay นะคะถ้าของใครขึ้นว่าการผสมก็กดการผสมก่อนแล้วก็มากด overlay กดค่ะ เห็นไหมคะมันมาแล้วแต่ภาพเราดำนะภาพเราดำสนิทมิดสหายเลยทีนี้มาเลื่อนตรงนี้ค่ะไอความทึบเนี่ยเลื่อนลงมานิดนึงอย่าทึบมากเดี๋ยวโคโลไม่สวย นะคะเดี๋ยวภาพไม่ใส กดค่ะลอง play ดูค่ะ นั่นเห็นไหมคะเห็นไหม มาแล้วมาแล้วนะคะมาแล้วนั่นสวยงาม ถ้าจะให้ภาพดำเลยเหรอเปล่าเนี่ยเห็นไหมคะจากหน้าร้อนกลายเป็น หิมะตกเลยค่ะมีเอฟเฟกต์หลายอย่างนะสามารถผสมแล้วก็ overlay ได้นะคะตรงนี้ สุดแล้วเนี่ยแบบนี้ <laughs> ขออนุญาตเสียงในฟิล์มนะคะจบค่ะมามันสุดตรงนี้ไงเราจะต่อได้ไหมเราจะเอายืดไหมพอบอกไว้ก่อนว่ายืดไม่ได้นะคะเราต้อง Copy คัดลอกคัดลอกยังไงก็ไม่ยากนะคะก็มาตรงนี้ค่ะคัดลอกมาครั้งหนึ่งแล้วก็จิ้มหนักๆใหญ่ขึ้นสีเหลืองนะคะจิ้มหนักๆแล้วก็คัดลอกไปนะคะไม่ยากการคัดลอกเราอยากได้อันใหม่ค่ะ overlay มา layer แล้วก็ media ค่ะเอาเอฟเฟกต์ตัวใหม่มาใส่ก็อยู่ที่ดาวน์โหลดนะคะของเพื่อนๆก็น่าจะอยู่ที่ดาวน์โหลดเหมือนกันแหละนะคะ ยันก็มีนะเดี๋ยวจะทำคนยันเนาะ <laughs> ใน EP ต่อไปแต่วิธีการก็เหมือนกันค่ะ เราจะเอาเอฟเฟกต์ตัวไหน เอฟเฟกต์ตัวไหนดี ลองเอาตัวนี้ค่ะ ลองเอาตัวนี้เนาะ ไม่เอาตัวนี้ตัวนี้มันเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยดำเชียวลอง play ดูซิมันเอฟเฟกต์อะไร อ๋อปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะนี่แสงเนี่ยนะคะกดเลยแล้วก็ เดี๋ยวนะตัดตัวนี้ตัดให้มันเห็นแสงก่อน แสงเยอะๆตรงนี้ เอามารูปกรรไกรค่ะเพราะว่าตรงแรกมันดำนะเราไม่อยากเอาดำๆอยากเอาตรงแสงเลย ตัดไปทางซ้ายเลยค่ะตัดไปทางซ้ายให้มันเหลือเฉพาะทางขวาคลิกหมายถูก ใช้นิ้วชี้หนักๆนะคะถ้าเราอยากจะเลื่อนมาใช้นิ้วชี้หนักแต่อย่าให้ขึ้นสีเหลืองจิ้มมาเลยค่ะเลื่อนมาด้านซ้ายด้านขวาได้เลยค่ะ อ้าว นี่นะคะเลื่อน กดตรงนี้ค่ะเครื่องหมายถูก เลื่อนหรือขยายก็ได้นะคะเห็นไหมคะมันให้ใช้2นิ้วแหละเลื่อนหรือขยายก็ได้นะคะเป็นแสงแสงต่างกันไหมนะ ไม่ทราบเนาะต่างกันไหมก็ต่างอยู่นิดหนึ่งอันนี้เป็นแสงไฟสีนี้นะคะแล้วเราก็มาตรงการผสมใช่ไหมคะการผสมปุ๊บ แล้วเราก็มา overlay ค่ะ overlay เห็นไหมภาพดำนะคะเอาความทึบลงมาอีก ความทึบสัก50-60นี่แหละนะคะกดเครื่องหมายถูกนะคะลองเล่นดูค่ะ โอ้ยตัวนี้สวยนะแต่นิดเดียวนะคะ เอาตัวนี้ดีกว่าจะได้ยาวๆเนาะจะได้ยาวๆนะคะ ถ้าอยาก Copy ตัวนี้ค่ะมาคลิกให้ขึ้นสีเหลืองนะคะแล้วก็มาตรง3ขีดไข่ปลาค่ะแล้วก็มาคัดลอกค่ะ คัดลอกปุ๊บเห็นไหมคะมาแล้วยาวๆเนาะจากนั้นก็กดด้วยนิ้วชี้ค่ะหนักๆเลื่อนมาข้างหลังเลยค่ะจิ้มแรงนิดนึงนะคะไม่ต้องกลัวโทรศัพท์ทะลุนะคะ <laughs> ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ จิ้มมานิดนึงตัวนี้จะยาวหน่อยเนาะเพราะว่ามันถอยไม่ได้ไงคะก็สุดพอดีแล้วก็ตัดฝั่งขวาทิ้งแต่ไม่ตัดก็ไม่เป็นไรมันไม่ขึ้นนะคะมันจะอยู่เท่ากับ มีเดียฉากหลักของเรา ทีนี้เพลย์ดูค่ะ เราจะเอาหลายๆเอฟเฟกต์ก็แล้วแต่นะคะ คนที่ทำตามเคตึงจะต้องทำให้สวยกว่าเคตึงอีกนะคะโหลดเอฟเฟกต์มาเอฟเฟกต์สักละ50วินะคะ1นาทีอะไรเนี่ยอย่าเอาเอฟเฟกต์ยาวมากนะคะ เพราะว่ามันจะหนักเครื่องเรานะคะเห็นไหมคะประมาณนี้ค่ะทีนี้เงียบใช่ไหมเราจะใส่ตัวหนังสือได้ไหมแล้วแต่นะคะแต่วันนี้เคตึงจะใส่อันนี้ค่ะ จะใส่ดนตรีมาตรงไหนคะดนตรี audio ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นะเป็นเสียงเพลงเลยนะคะก็จะมีเลื่อนขึ้นค่ะเพลงอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีว่างเปล่าแถวนี้ก็มาตรงนี้ค่ะร้านค้าเนาะเดี๋ยวเคตึงเข้าไปดูนะคะร้านค้าปุ๊บ ร้านค้ารอแป๊บนึงนะคะ ตามความเร็วอินเทอร์เน็ตค่ะ อ้าวมันจะมาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ยเพราะว่าวันนี้นั่งไกลเน็ต นะคะ มาค่ะตรงพรีเมียมค่ะเนื่องจากว่าสโลแกนของเราคือทุกอย่างต้องฟรีเราก็ไม่เอาพรีเมียมมันต้องจ่ายเงินรายเดือนหรือรายสัปดาห์อะไรของเขารายปีของเขาเนาะนะคะมันมีเพลงนี้ค่ะที่มันฟรีเราก็ดาวน์โหลดเลยค่ะปึ๊บ ดาวน์โหลดแบบไม่ต้องฟังเลยเนาะเดี๋ยวค่อยมาฟังทีหลังนะคะคือเคตึงก็ดาวน์โหลดไปเยอะแล้วล่ะSnow Forest ดาวน์โหลดค่ะโอเคแค่นี้ก่อนเพราะว่าเคตึงเอามาเยอะแล้วนะคะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้แหละค่ะตรงเป็นอัลบั้มตรงนี้แหละนะคะ บวกค่ะมาแล้วนะคะถ้ามันมามันก็จะขึ้นข้างล่างนะคะตัวไหนมันไม่ให้ก็ไม่เอานะคะอย่าลืมรูดร้านค้าค่ะดาวน์โหลดมาใหม่ได้เลยมันก็จะมาตรงนี้แหละนะคะกดเข้ามาถูกค่ะเอารีเพลย์ค่ะ เพลย์ น่าเห็นไหมคะ ถ้าอยากได้เสียงดังก็เอาเสียงขึ้นค่ะกดสีเหลืองแล้วก็มาขึ้นตรงเสียงค่ะเอาขึ้น200เลยไหม <laughs> ก็อยากได้ดังขนาดนั้นก็เอาไปนะคะ เพลย์ค่ะ เทคนิคตรงที่ทำภาพให้มันเคลื่อนสปอตออกไปเลยค่ะนะคะง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูนะคะแล้วเรากลับมาพบกันกับที่ EP ที่31ค่ะสวัสดีค่ะ